สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel mew nif นั่นเองเนาะก็คลิปนี้นะคะ เราอยู่กันในแอป zepeto อีกเช่นเคย แต่ว่าคือเราจะมาลองหาเซมฟรี น่าจะ 3 เซมหรือ 4 เซมนะคะ ก็คือหาจากการเปลี่ยน VPN นั่นเองเนาะ ก็ไปเจอคลิปนี้ของต่างชาติมานะคะ ก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนดูกัน ก็ขั้นแรกนะคะ ให้เราไปโหลดแอปนี้มาก่อนเนาะ ก็คือชื่อแอปตามนี้เลยนะคะ Open VPN Server แล้วก็กดเข้าไปใช่ป่ะทุกคน มันก็จะมีหลายประเทศเลยเนาะ ให้เราเลือกเป็น United States นะคะ แล้วก็กดไปที่ประเทศเลยเนาะ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะทำการเชื่อมต่อนะคะ พอมันขึ้นคำว่า connect แบบนี้นะคะ เราก็สามารถใช้งานได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าแบบมัน fail หรือว่ามันเชื่อมไม่ได้นะคะ ก็ให้ลองเลื่อนหาอันอื่นที่เป็นประเทศเดียวกันนะคะ แล้วก็กดแบบเดียวกันเนาะ พอได้แล้วแบบนี้นะคะ เราก็เข้าไปที่เขาแจกเซมฟรีใช่ปะทุกคนก็คือประเทศเนี้ยมันจะแบบไม่เหมือนประเทศเรา ก็คือมันจะมีแบบให้ search ให้ทำนู่นทำนี่นะคะ ก็คือเดี๋ยวเรามาลอง search พร้อมกันเลยเนาะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันทำยังไง แต่ก็เดี๋ยวมาลองพร้อมกันเลย กดไม่ไปด้วย นี่นะเราก็จะเข้าไปที่ Google เนาะ รอน้องโหลดก่อน แล้วเราก็กดแบบคำว่า see it ใช่ไหม เมื่อกี้มันบอกให้กด ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะได้จริงไหมนะคะ กดเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราแอบไปดูกันไหม มันจะได้ยังอะคือแบบงงเหมือนกัน ก็เนี่ย see it เสร็จแล้วใช่ไหมอ้าว <laughs> ทุกคนมันทำยังไงวะ เอ้ยนี่ไงได้แล้ว ก็ตอนแรกมันมี 4 เซมนะคะ ก็ขึ้นมาเป็น 5 แล้วเนาะ ก็คลิปนี้มันอาจจะมึนๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็อาจจะตัดตรงที่เออออกไปเนาะ ก็ลองไปทำกันดูได้นะคะ คือแบบมันก็ได้เซมง่ายอยู่นะทุกคน แล้วก็มีอันไหนให้ทำอีกอะ Download and run this app อันนี้ก็น่าจะแค่กดโหลดแอป แล้วก็กดลองใช้งานอย่างนี้เนาะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ เดี๋ยวเราโหลดเสร็จแล้วเราจะตัดมาให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันได้เซมไหม ก็หลังจากที่ไปลองดาวน์โหลดแล้วก็ใช้แอปเมื่อกี้ดูนะคะ ก็คือแอปนี้เนาะ สีฟ้าๆนะคะ ก็ได้เซมมาจริงๆนะคะทุกคน แต่ว่าอีกแอปหนึ่งอ่ะก็คือมันไม่มีให้บริการในประเทศของเรานั่นเองนะคะ สรุปแล้วนะคะในคลิปนี้จากการเปลี่ยน VPN ของเราเนี่ย เราก็ได้เซมเพิ่มมาทั้งหมด 4 เซมเลยนั่นเองนะคะ ก็เป็นวิธีการทำที่มันง่ายๆเนาะแบบไม่ต้องทำ quest นู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าเราก็ทำ quest ไม่เป็นเหมือนกันเนาะทุกคน นี่นะคะก็ มันจะขึ้นเป็นการแจ้งเตือนว่าแบบ คุณได้รับ 1 เซมจากการชมโฆษณา 3 เซมจากการชมโฆษณานะคะ แต่ว่าจริงๆก็คือไม่ได้ชมโฆษณาเนาะ ทำ quest นั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมไปทำตามกันดูเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ใครอยากฟอลมาก็ฟอลมาได้เนาะ ชื่อก็ตามนี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย